โอเคทุกคน เดี๋ยวฉันจะเอาของให้นะ มาเอาเอาไปเลยนะ โอเค มาเอาเลย จะเอาไหนก็ได้
โอ้ งั้นฉันขอเอาอันนี้ ฉันขอเอาอันนี้ ฉันขอเอาอันนี้ ฉันขอเอาอันนี้
หืม โอเค กลับเข้าไปซะ
เก็บงั้นเหรอ โอ้ เก็บงั้นเหรอ
แล้วก็ออกปิด แล้วเดี๋ยว ฉันขอค้นหารูปภาพก่อน จะเอารูปอะไรดีนะ อืม อันนี้ อ่ะ อันตัวนี้ อันตัวนี้ ก็ตัวนี้ อันนี้แหละ
นายตบหัวฉันทำไม
รูป
รถ
เนี่ย
นี้ดูยากจังเลย
ไถรถแมคโครแหละ อืม ตรงนี้ โอเค ที่จับเวลา แยกกันเลย โอเค มาตรงนี้ตรงนี้โอเคแล้วก็ตรงนี้
ห้านาทีฉันว่าฉันทำไม่ได้นะ
อืม
อืม งั้นฉันขอประจำที่ตรงนี้
ฉันประจำที่เรียบร้อยแล้ว
พร้อมใช่ไหมทุกคน
ฉันพร้อมแล้ว
ฉันพร้อมแล้ว โอเค งั้นฉันจะเริ่มแล้วนะ นี่เนี่ย เริ่มได้แล้วโอเคงั้นฉันขอสร้างเลยละกันนะ
เริ่มแล้วงั้นเหรอเอาบล็อกไหนดีนะ ฉันจะสร้าง
ฉัน
อืม
แบบ
จะเอาอัน
ของฉัน
ง่ายๆ
ไหนดีนะ
เนี่ย
ละกันนะ
เนี่ย
อันนี้สีดำอันนี้
อืมฉันอยากสร้างวงจร redstone นะแต่ว่ามันดูไม่
อืม
เฮ้ยทำไม
เหมือนแต่ว่าฉันก็ยังจะอยากสร้าง
เหมือนอยู่
ทำไมมันยัง
อยู่ดี
อันนี้สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
ไม่ได้เนี่ย
อันนี้วางนี้วางนี้ แล้วก็ เอ่อกระจกอยู่ในอันนี้วาง
อันนี้วางอันนี้
อันนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะ
ทุบออกอันนี้ทุบออก อันนี้ทุบออก
เนี่ย
แล้วก็วางอันนี้อันนี้
โอเคของฉันเสร็จแล้ว
อันนี้แล้วก็นี่
มันไม่มีอันไหนเหมือนเลยอ่ะ
อืมอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อืม อันนี้ อืม ไม่เอา อ่ะ อ่ะ เปลี่ยนดีกว่าอันนี้
อันนี้ก็มันไม่ก็ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะ
ฉันยังสร้างตัวรถไม่ได้เลยนะเนี่ย
อืม อันอันนี้
อืม ยังไม่ได้สร้างวงจร
อันนี้มันก็ไม่ใช่
มัน
redstone
อยู่ดี
ก็ยังไม่
เลยอ่ะ
อ่ะไงดีเนี่ย
เหมือนอ่ะ ต้องขุดอีกแล้ว
อืม
ไม่อะอันนี้มันก็ไม่ใช่ตัวรถที่แท้จริงเอาล่ะ
พวกเขาก็ทำกันดีนะเนี่ยนายอ่ะมาดูของฉันของฉันเสร็จแล้ว
โอเค ฉันเสร็จแล้วตอนนี้
โอเค แบบนี้แหละ ถือว่าได้เลย เฮ้ย อ๋ออ๋อโอเค หมดเวลาแล้ว อืม
ฉันเสร็จตั้งแต่ต้นการสร้างนู่นแหละ
ไหนทุกคน หมดเวลาแล้วตอนนี้
หืม
โอเค ฉันเสร็จพอดีเลย อืม โอเคไหนขอลองไปดูหน่อยว่าเขาทำอะไรกัน ของแดงนั่นเหรอ
ดูของฉันเซ่
นี่ของแดงเหรอเนี่ย อืม
นี่ของแดงเหรอ
ว้าวสวยดี
แล้วนั่นมันแมวนี่อ๋อแมวเหรอ
เด้อืมมันมีแมวอยู่ข้างบนนั่นน่ะ แมวนี่ทำไมมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
นู่นมันเหมือนมันทำไมเหมือนนั่นอะ
อะไร อ๋อ ตรงตรงนั้นนั่นเอง โอ้
อ่าแต่ว่าฉันว่ามันดูแปลกๆนะ
เหมือนใช่ไหม
อืมโอเค
ฉันก็ว่าเหมือนกัน แต่ว่ามัน
แต่ก็
ใช่ใช่ใช่
ก็ดี
โอเคอยู่
ใช่ได้อยู่ได้ โอเค ต่อไปก็ของสีเหลือง ดูของเขาดูหน่อย
ของของฉันนะมัน
สีเหลือง
โอ้
สามารถวงจร redstone ได้ด้วย
น้ำมัน
นี่เหรอ
ดูสิ
อะ
ขอดู
เยลลี่อะไร
เห็นไหมมันสามารถแบบนี้ได้
โอ้ย
โอ้
ด้วย
มัน
โอ้ดีอยู่นะเนี่ย
โอ้มันขยับได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้เจ๋ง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 
โอ้สุดยอดเลยสุดยอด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 
ต่อไปก็สี
ต่อไปก็ของสี
ของฉัน
ฟ้า
ฟ้า
สินะ
ไปดูกัน
อ่านี่
โอ้
เป็นไงบ้างของสีฟ้าสวยใจใช้ได้เลยนะเนี่ย
อุ้ยของ อุ้ยเหมือนเลยเหมือนมากเลยนะ อืม ดีเลยอันนี้
Yes
ต่อไปก็ของสีเขียว
ตาฉันแล้วใช่ไหม
ต่อไปก็ของสี
อ่า
ไหนขอดู
อันนี้
เขียว
หน่อยนะ
ของฉันเป็นไงบ้าง
ขอดูหน่อย
โอ้
เป็นไร
โว
โอ
กันนะ
้
้
มันสวยใช่ไหมล่ะ
ว้าว
เราได้ผู้ชัยชนะแล้วแล้วแหละทุกคน
สวยมาก
ชนะเหรอ
เขียวนายคือผู้ชนะ
แบบนี้ฉันก็ตกรอบแล้วเซ่
เย่เย่ฉันชนะฉันชนะแล้วฉันชนะแล้ว
โอ้ โอเคโอ้
ยินดีด้วยนะอันนี้
เฮ้ยยินดีด้วยนะ
รางวัล
รางวัล
ยินดีด้วยนะสีเขียวขอบคุณนะขอบคุณ
นะ ขอบคุณนะขอบคุณเย
ฉันจุด ไฟ
ยินดีด้วยยินดี
้ เอ๊ะเอ๊ะ